ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราวันนี้กลับมามาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามาหากันมีด้วยกันทั้งหมดสองชิ้นนะเพื่อนๆชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น Devil Red Hammer นะครับผมของชิ้นนี้แจกด้วยกันทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะครับผมและตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ แปดสิบสาม ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วนอีกชิ้นหนึงจะเป็นหน้ากากไฟ Devil Face Mask นะครับผมหรือว่าหน้ากากสีแดงอันนี้นั่นเองครับผมหน้ากากชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะครับผมและตอนนี้ก็ยังไม่ออกเลยสักชิ้นหนึ่งนะครับผมซึ่งใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยผมแนะนำให้รีบไปทำกันนะครับผมเพราะ quest มันทำง่ายทั้งคู่เลยนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map จำลองการปะทะพลังงานอนิเมะนะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านซ้ายมือเลยนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า LIMITED UGC รูปค้อนตรงนี้นะครับผมอ่าพอกดเข้ามานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า quest นะครับเขาจะมีให้เราด้วยกันทั้งหมดสามอย่างนะครับแต่วันนี้ที่ผมมาแนะนำผมมาแนะนำสองอันขวานะครับเพราะ quest อันแรกนะครับผมบอกเลยว่าใช้เวลานานมากครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะครับว่ามันนานจริงๆนะครับผม rebirth นะครับถึงหกสิบห้าครั้งเลยนะครับผมผมบอกเลยว่ายาวๆเล่นกันเป็นแบบข้ามวันข้ามคืนอ่ะหลายวันนะครับผมเลยไม่แนะนำไม่ทำนะส่วนที่ผมมาแนะนำอันนี้ก็คือหน้ากากกับค้อนนี้นะครับผมไปดูในส่วนของหน้ากากก่อนนะครับที่เขาจะเขียนว่า easy เลยนะครับผมกดวิวเข้าไปดูได้เลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมที่เขาให้เราทำนะผมเขาให้เราต่อสู้กับฟีโซ่นะครับผมไม่ได้ฟีเซอร์นะฟีโซ่นะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมอย่างที่สองนะครับเขาให้เรา on เวลาทั้งหมดสามร้อยนาทีหรือว่าห้าชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็น่าจะพอดีนะเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเขาให้เราตีบอสนะครับเพื่อนๆก็ไปตีบอสได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ของชิ้นนี้นะครับผมตีบอสไปเรื่อยๆก็ได้ครับเพื่อนๆแล้วเราก็ on ตัวไว้นะนี่ครับบอสตัวไหนก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆจะมาตีฟีโซ่นี้ก็ได้นะไอตัวนี้นะครับคือฟีโซ่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฟีโซ่นี่ตัวนี้เลยนะครับผม ก็ตีจนครบไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมตีให้เพื่อนๆดูนะค่าพลังมันไม่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆและของชิ้นนี้ผมว่าน่าจะหมดไวนะครับผมเพราะมันทำง่ายนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับผมเราไปดูในส่วนต่อมานะครับผมของค้อนนะครับเพื่อนๆ quest ค้อนนะครับเขาให้เราสวิงดาบทั้งหมด สองหมื่น ครั้งนะครับผมแล้วก็ rebirth เนี่ยเราต้อง rebirth ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับผมตอนนี้ผมก็ rebirth ไป ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับซึ่ง quest มันก็ผ่านแล้วนะครับผมถ้าผมเหวี่ยงดาบครบแล้วก็ quest ที่สามเนี่ยเขาให้เราเปิดไข่ใช่ไหมแล้วผมไปเปิดไข่ครบเนี่ยผมก็รับของชิ้นนี้ไปเลยนะครับผม แต่ผมว่าผมน่าจะทำชิ้นนี้ก่อนนะครับผมเหวี่ยงดาบแล้วก็ไปเปิดไข่นะแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มากดรับได้เลยนะครับผมเพราะของมันแจกน้อยกว่านะครับเพื่อนๆผมก็เลยจะทำของที่มันแจกน้อยๆกว่าก่อนนะซึ่งไอ้ quest หน้ากากเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยกลับมาทำนะเพราะมันตีบอสเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวนะครับผมส่วนการเกิดใหม่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยมันจะ bug อยู่นะครับมันจะขึ้นว่าอ่าถ้าผมจำไม่ผิดมันจะขึ้นว่าศูนย์นะเพื่อนๆที่ตอนนี้ผมจะเขาจะเขียนว่ายี่สิบเก้าครั้งครับแต่ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผมถ้ามันขึ้นศูนย์เนี่ยเพื่อนๆไปกด rebirth ครั้งหนึ่งเดี๋ยว quest มันก็ขึ้นแล้วนะครับผม เหมือนผมตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมยี่สิบเก้า ครั้งนะครับ ตอนแรกผมเข้ามาเนี่ยผมนึกว่ามันให้นับ rebirth ใหม่นะแต่ไม่ใช่นะเพื่อนๆมันนับ rebirth ที่เรา rebirth อยู่แล้วนะซึ่งดีมากๆเลยครับผมเหวี่ยงดาบครบเนี่ยเปิดไข่จบเลยของชิ้นนี้ผมรับรองว่าทำง่ายครับง่ายจริงๆนะใครที่อยากได้ทั้งคู่เนี่ยผมแนะนำให้รีบเข้ามาจัดตอนนี้เลยครับผมเพราะผมก็น่าจะ on ยาวๆนะครับนี่เห็นไหมครับขึ้นมา แปด นาทีแล้วครับผมเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมไอค้อนเนี่ยถึงทำยากกว่าไอ้หน้ากากนะครับผมอย่างไอ้หน้ากากนะครับที่เขาให้เราไปตีบอสใช่ไหมเขาให้เราไปตีบอสอ่ะอันนั้นเราสามารถเปิด auto ได้ใช่ไหมครับแต่ไอค้อนครับไอ quest ที่เขาให้เราไปเปิดไข่เนี่ยเราไม่สามารถกด auto ได้นะครับผมเราต้องเฝ้าจอนะครับผมถ้าเกิดอยากเปิด auto เนี่ยเราต้องเสียเงินให้เซิร์ฟเขานะครับผมมันเลยเขียนว่าอยู่ในระดับ medium นะครับมันยากกว่าหน้ากากนิดนึงนะครับเพื่อนต้องอดทนกันนะสายฟรีอย่างเรานะเอาละครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการตามหาของฟรี ยู จี ซี ทั้งสองชิ้นนี้นะเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าอย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผมเพราะของมันทำง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ